อิลฮานโอมา NBC News รายงานว่าเธอได้ยอมรับข้อเสนอจากคนซึ่งจะเป็นสามีคนใหม่ของเธอแล้วนะฮะ เคยเป็นที่ปรึกษาทางการเมืองนะครับ แล้วก็เคยแต่งงานมาแล้ว แล้วก็มีกระแสข่าวอยู่ช่วงหนึ่งว่าอิลฮานโอมาเนี่ยไปแย่งสามีชาวบ้านนั่นก็คือคนนี้แหละฮะซึ่งจะเป็นสามีคนใหม่ของเธอ ซึ่งเป็นผู้ชายชาวอเมริกัน ซึ่งจะแต่งงานกับอิลฮานโอมา อิลฮานโอมาตอนแรกเนี่ยมีกระแสข่าว คนที่ไปขุดประวัติเนี่ยว่าเธอแต่งงานกับ พี่ชายของเธอเอง เพื่อที่จะทำเรื่องขอสัญชาติสหรัฐอเมริกา หรือทำกรีนคาร์ด มันมีความสับสนเรื่องนี้มากเพราะว่าเธอไม่เคยชี้แจง และมันไม่เคยมีความโปร่งใสกับประวัติ ในการจดทะเบียนสมรสของอิลฮานโอมา แต่ว่ามันก็ดี เธอโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักตอนที่เธอได้แสดงท่าทีเห็นอกเห็นใจเครือข่ายการก่อการร้ายอัลเคดาอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นก็เลยโดนตีตรา โดน label โดนใส่ร้าย แต่ว่ามันมีมูลอยู่ในระดับหนึ่ง เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไปคบหาสมาคมกับผู้ซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาทางการเมืองของตนเอง แล้วก็มีภรรยาอยู่แล้ว ตกลงในวันนี้นะฮะตาม NBC News รายงานเอลฮานโอมาจะแต่งงานกับผู้ชายคนนั้น ที่ตอนแรกเนี่ยมีคนไปกล่าวหาว่าเธอไปแย่งมาจากผู้หญิงคนอื่น ซึ่งปรากฏว่าคือตกลงนั้นมันก็เป็นไปตามนั้นจริงๆนะฮะก็คือว่าผู้ชายคนนี้ทิ้งภรรยาตนเองแล้วก็มาแต่งกับเอลฮานโอมา เรื่องใหญ่ในอเมริกานะครับเรื่องนี้แต่ว่าถูกกลบโดย ประเด็นเรื่องโควิด-19